Extra, extra, I'm in love. I gotta thank my lucky stars above. Hurry, hurry, don't be late. 'Cause I can't wait. I gotta celebrate. It's the fact. This is my first lace act. It's still we date when we make love. The man event.
ทำอะไร ไปยืนบนนั้นทำไมเนี่ย ใช่ที่เหรอ เมื่อกี้ทำอะไรเนี่ยโหอะไรเนี่ยรู้ไหมนี่มันงานอะไรเนี่ย แล้วมาโหอะไรแถวนี้ ร้องเพลงเหรอเมื่อกี้เนี่ย ร้องเพลง ให้มันมีทักษะหน่อย เติมลมเข้าเติมลมออกใช้ไม่เป็นเลย หายใจเข้าท้องไหมปอง หายใจออกอะท้องแฟบ นี่เข้าก็ออกแล้วปองทั้งเข้าทั้งออกเชียว ลงมานี่มาเนี่ยพาไปดูอะไรเนี่ย นี่มาดูข้างนี้นี่ เห็นไหมคนดูเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมกองเชียร์ มีมาไหม นี่ทางนี้ด้วยทางนี้เขาก็มี <coughs> ดูเห็นไหมเต็มเลยฝั่งนี้จะเต็มกว่าล้นไปยันประตูนุ่น เขายังไม่เข้ากัน ตรงกลางนี่เห็นปะมีไฟนี่นับสิ โอ้โหนี่เขามาร้องแต่ตี 4แล้วทางคณะกรรมการของเราเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยแล้วไปยืนทำไมบนนั้นน่ะ นี่ของเธอนี่อันนี้ ไป
ว่าแต่วันนี้เราอยู่ในงานอะไรอะคะ
นี่ไง Star Maker Singing Contest นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกฤษดาศรีสุขใสครับ advisor หนุ่มฮะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันค่ะ จิตราวรรณอัมพวานนท์นะคะ หรือขวัญค่ะ เราสองคนวันนี้
ครับ
รับหน้าที่เป็นพิธีกร
<laughs> เช่นเคยนะยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวดร้องเพลงนะฮะของ
ค่ะ
Star Maker ของเรากับ Star Singing Contest ประจำปี 2012 ครับผมนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจนะคะซึ่ง